สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้อ่านข่าวนะครับ เจอข่าวข่าวหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าจีนเนี่ย ตอนนี้เป็นประเทศเดียวที่สามารถรายงานการเติบโตทางเศรษฐกิจได้ นะครับ หลายภาคส่วนเติบโตขึ้นนะครับมากกว่าการที่คาดการไว้ จี ดี พี ก็เติบโตสวนทางกับโควิดนะครับ ค่อนข้างที่จะจัดการกับประเทศเขาได้ดีนะครับต้องเรียนตามตรงว่าผู้นำเขาค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็ทุกคนให้ความร่วมมือ นะครับประจวบกับ ข่าวที่มีออกมาทางพวกเว็บฝรั่งนะครับว่าทรัมป์นั้น ล้มเหลวนะครับเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลว แล้วก็ เสียดุลทางการค้านะครับออกมาเป็นตัวเลขเลยว่า ถึงแม้ว่าทรัมป์จะพยายาม กีดกันทางการค้านะครับมีสงคราม trade war เนี่ย บทสรุปแล้วเนี่ย ก็กำลังจะเปลี่ยนมือไปถึงโจไบเดนแล้วเนี่ย ก็ยังไม่สามารถทำอะไรจีนได้ นะครับก็ ตัวเลขนี่ก็บ่งบอกให้รู้ว่าเสียเปรียบนะครับแล้วเสียเปรียบค่อนข้างเยอะด้วยนะครับทางด้านดุลการค้า นะครับทีนี้ผมก็มานั่งอ่าน นั่งอ่านไปนั่งอ่านมา ก็ไปเจออยู่ บทความหนึ่งซึ่งมันเป็นบทความที่อ๋อไอ้นี่มัน มันมันผมจะเรียกว่าแทงข้างหลังหรือเปล่าอันนี้มันแยบยลจริงๆนะครับก็คือคนคนนั้นคืออีลอน มัสก์นะครับเจ้าของ เทสลา นั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนเล่าเนี่ยอยากจะย้อนความไปถึง trade war นะครับประมาณสัก ปี สองพันสิบแปด นะครับปลายปี สองพันสิบแปด มันเริ่มมาก่อนกลางๆแล้วนะครับทีนี้ สองพันสิบแปด นี่คือ จุดที่ตกหนักๆเลยหุ้นมันมันกำลังค่อยๆร่วงมาตั้งแต่ตุลานะครับค่อยๆเริ่ม เริ่มแกว่งเริ่มแกว่งทีนี้มันมาตกตรง สองพันสิบแปด ธันวา นะครับก็จำได้เลยก็คือตอนนั้นก็คือยังเพิ่งเริ่มลงทุนใหม่ๆนะครับก็ไปโหหุ้นนี่ ร่วงกระจายเลยนะครับร่วงแบบชนิดที่ว่าแดงเถือกจริงๆนะครับแล้วก็ เริ่มลงทุนมายังเป็นมือใหม่ด้วยไม่เคยเห็นพอร์ตตัวเองแบบแดงขนาดนั้นมาก่อนเลยนะครับ ก็พยายามศึกษาและให้กำลังใจตัวเองนะเขาบอกว่าก็ตามทฤษฎีว่าถ้าหุ้นแข็งแกร่งจริงๆเนี่ยพื้นฐานไม่เปลี่ยนนะครับ ยังไงก็จะกลับมาได้นะครับ เอ่อเป็นความรู้นิดนึงนะครับช่วงปีที่ตกหนักๆเนี่ยวิกฤต trade war กับวิกฤตโควิดเนี่ย เมื่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับสูงสุดห้าร้อยอันดับแรกนะครับดัชนีเขาเนี่ย ตกหนักๆของ trade war เนี่ยมันประมาณ สองพันสามร้อย นะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นของโควิดเนี่ย มันจะเป็น สองพันสี่ร้อย นะครับ มันต่างต่างกันต่างกันร้อยร้อยหนึ่งนะครับร้อยจุด นะฮะ ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันแต่มันจะมีต่างกันอีกนิดนึงก็คือว่า ถ้าเป็นของ trade war เนี่ย ธุรกิจมันยังดำเนินไปได้นะครับมันยังดำเนินไปได้อย่างเช่น หุ้นที่เป็นในส่วนของสวนสนุก ท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ย เอ่อเรือยอชต์เรือเรือเรือสำราญเนี่ยคือยังยังทำทำกำไรได้นะครับตกมาแล้วมันก็ก็ยังสามารถขึ้นไปได้นะครับน้ำมันก็ยังไปได้อยู่นะฮะ แล้วก็ เปรียบเทียบกับทางโควิดนี่ตอนนี้คือพวกนี้คือที่ที่ว่ามาเนี่ยที่ trade war เนี่ย ตกแล้วคือขึ้นมาได้แต่ตอนเนี้ย ของวิกฤตที่โควิดพวกนี้คือจมหมดเลย ยังไม่ฟื้นเลยยังยังไม่ค่อยคือฟื้นมาบ้างแล้วแต่ว่าฟื้นในแง่ของการเก็งกำไร หุ้นมันขึ้นคนเขาก็ข่าวดีขึ้นใช่ไหมครับก็เอาเงินมาลงเอาเงินมาลงเนี่ยก็เก็งก็ แผนว่าเออซื้อได้ต่ำซื้อได้ถูกเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถกลับมาทำกำไรได้นะครับและธุรกิจที่ยังทำกำไรไม่ได้นี่ก็น่าน่าเป็นห่วงนะครับพวกนี้ที่พูดมาเนี่ย ตัดปันผลกันกระจายนะครับตัดปันผลกันแล้วก็ใครที่ แล้วก็หุ้นที่เป็นไม่มีปันผลเนี่ยที่เป็นหุ้นเติบโตเนี่ยก็ยังร่วงอยู่นะครับยังยังไม่ยังไม่ฟื้น นะครับ ก็มีฟื้นมาบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังนะฮะอย่างที่บอกยังไม่กำไรยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ นี่ก็จะให้บอกว่าก็ยังจะบอกว่า นะครับถ้าใครพอจำได้ตรงนั้นใครเริ่มลงทุนไปแล้วเนี่ยก็อาจจะนึกภาพออกว่า หน้าพอร์ตนะครับแดงกันกระจายแดงเถือกเลยนะฮะแต่สำหรับคนที่ยังไม่เริ่มลงทุนก็จะบอกไว้ให้เป็นความรู้นะครับว่าถ้าหุ้นที่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ย เมื่อมันผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วเนี่ย มันก็จะฟื้นกลับขึ้นมาได้แข็งแกร่งจริงก็คือว่ามันเป็นเอ่อ เอ่อยังขายของได้นะครับการเงินยังดีอยู่นะครับสภาพคล่องยังดีแล้วก็ เอ่อ วิสัยทัศน์ในการดำเนินการอะไรทุกๆอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับมันเป็นเพียงแค่วิกฤตสิ่งแวดล้อมรอบๆที่ทำให้กดดัน นะครับให้คนแบบว่าเกิดแพนิคกลัวก็คือรีบขายหุ้นออกไปหุ้นก็เลยตกดิ่งนะครับคนมาซื้อหุ้นเนี่ย หุ้นจะขึ้นแต่ถ้าคนขายหุ้นเนี่ยก็คือหุ้นจะแดงหุ้นจะตกนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ ก็ตอนนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะ เอ่อหวั่นๆเหมือนกันนะครับแต่ก็อดทนมานะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทีนี้มาถึง ปัจจุบัน นะครับ จีนรายงานว่า ตัวเลขโตทุกๆภาคส่วนนะครับสาเหตุว่าทำไมมันมาถึงโต ได้ได้ขนาดนี้นะครับก็หนึ่งคือผู้นำเขาเก่งอย่างที่เรียนนะครับเก่งในการที่ว่า เขาเรียกอะไรปณีประนอมไม่เหมือนทรัมป์ใช่ไหมครับทรัมป์มันหักไปเลยนะครับสีจิ้นผิงนี่คือเขาคิดมองการไกลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ อีลอน มัสก์นะครับ ตอนวิกฤตเนี่ย สงคราม trade war เนี่ย ตั้งแต่หุ้นวิกฤตมันประมาณสองพันสิบแปดใช่ไหมครับ เอ่อหุ้นเทสลานะครับตั้งแต่สองพันสิบหกนะครับมันปานมันมาอย่างนี้ครับมันเป็นเส้นกราฟอย่างนี้ครับ มันจะอยู่ประมาณสี่สิบแกว่งไปแกว่งไปนิดๆนะมันจะแกว่งนิดสี่สิบถึงเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้ครับอยู่เส้นประมาณนี้ แล้วมันแล้วช่วงนี้ครับช่วงที่เป็นวิกฤต trade war เนี่ยสองพันสิบแปดเนี่ยหุ้นทุกตัวครับเกือบทุกตัวมันลงมันลงดิ่งอย่างนี้เลยแต่หุ้นเทสลาผมกลับไปดูหุ้นมันมัน curve อย่างเงี้ยคือมันไม่มีใครสนใจครับมันไม่มีใครสนใจเลยแล้วผมจำได้ว่านานแล้วไอ้ยอนไอ้อีลอน มัสก์เนี่ยมันมันเสพกัญชาทวิตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็น look ที่ที่ไม่น่าดูเลยแล้วคนก็แบบวิพากษ์วิจารณ์ ซี อี โอ อะไรวะไม่น่ารอดแน่เออมันไม่น่ารอดอ่ะ นะมันพฤติกรรมมันไม่ไม่เหมาะสมแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าบอ ใครจะไปรู้ครับ นี่มันมันมันแยบยลมากเลยมันมันมองการไกลแล้วก็เขามีมีเหมือนมีแผนอยู่ในใจนะครับช่วงตรงนั้นเนี่ยเขาแอบไปคุยหรือว่า มีการทำเจรจากับ สีจิ้นผิงนะครับ นะครับก็ ว่าคุยกันร่วมมือกันนะครับสีจิ้นผิงก็มองการไกลนะครับให้ สิทธิพิเศษกับอีลอน มัสก์นะครับทั้ง ให้กู้ที่ถูกนะครับให้ได้ให้ offer อะไรหลายๆอย่างเนี่ยภาษีก็ถูกนะครับให้ให้แบบ คือ offer ว่าเฮ้ยมาลงทุนนะเพราะอะไรครับเพราะเขาจะเอาเทคโนโลยีของ คือการดูดดูดเทคโนโลยีมานะครับแล้วก็มาสร้างรายได้ให้กับคนจีนมาสร้างรายได้ให้กับประเทศจีน นะครับทุกตอนนี้เทสลานี่ก็คืออยู่ในจีนเรียบร้อยแล้วครับสร้าง มีทั้ง เทสลากับ SpaceX แล้วก็มีสร้างเป็นอะไรเขาเรียกกิก้าชางไฮกับกิก้าเซี่ยงไฮ้เนี่ยฮะ นะครับฐานผลิตใหญ่เลยแล้วก็ตอนนี้ ยอดขายเนี่ยเฉพาะของจีนเนี่ยของ เทสลาเนี่ยมันขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยแล้วก็คาดการณ์ว่ามันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าได้ถูกคนใช้ได้แบบค่อนข้างง่ายมี service มีนู่นมีนี่มี คือสีจิ้นผิงนี่คือ คือแบบปฏิบัติสุดๆกับการคือทรัมป์นี่คือปฏิเสธแบบสุดๆเหมือนกันนะครับนี่และผลสุดท้ายก็คือตัวเลขบ่งชัดเลยว่าทรัมป์แพ้เรียบร้อยนะครับคนที่ชนะก็คือสีจิ้นผิงก็คือคนจีนนั่นเองนะครับแล้วก็ win-win นะครับเทสลานี่ก็โตแบบ เขาเรียก จะขึ้นมา เริ่มขึ้นประมาณปีปลายปีสองพันสิบเก้าครับเริ่มขึ้นมาถึงแปดสิบเหรียญแล้วตอนนี้มันแปดร้อยแล้วฮะ วิกฤตสองพันสิบแปด trade war ยังหกสิบกว่าเหรียญอยู่เลย ห้าสิบหกสิบเหรียญ ตอนนี้สองพันสิบเอ็ด นะครับต้นปีแปดร้อยกว่าเหรียญ แล้วผมเห็นตัวเลขเห็น ยอดขายแล้วก็ เห็นการสั่งซื้อการจอง มันไม่แปลกเลยครับที่ที่ นักวิเคราะห์ จะฟันธงว่ายังไงขั้นต่ำนี่เกินพันแน่นอนแล้วก็พันสองนี่แตะถึงอย่างสบายนะครับแล้วก็จะไปต่อเท่าไหร่ก็ก็ว่ากันไปแล้วอาจจะแตกพาลงมาอีกนะครับทำให้ทำให้หุ้นมันถูกลงแล้วก็คนจะได้จับต้องได้ง่ายนะครับโอ้ยมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ก็ใครใครรักใครชอบเทสลานะครับข่าวนี้ก็สามารถพิจารณาได้นะครับว่าคุณจะลงทุนหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเห็นว่าเทสลานี่ ไม่ธรรมดาน่าจะน่าจะไปได้อีกไกลแล้วก็ มันเป็นแหล่งที่โอเคตอนนี้มันยัง ไม่มีแบบเป็นรูปเป็นร่างนะครับเป็นแค่ตัวเลขเป็นอะไรแต่ว่ากำไรเนี่ยมันยังไม่เห็นเพราะว่ามันยังผลิตแล้วก็ส่งมอบไม่ทันใช่ไหมครับแต่ว่าทิศทางนี่ค่อนข้างที่จะ สวยหรูเลยนะครับแล้วก็จีนนี่จากข่าวที่มันนี่ครับมันเป็นวงจรลูปว่าจีนเนี่ยมันเก่งขนาดที่ว่าโควิดเนี่ยถึงแม้ตอนนี้จะจะเริ่มระบาดขึ้นมาใหม่นะครับแต่ตอนที่เขาควบคุมได้ดีเนี่ยเขาก็จัดการทำให้ จี ดี พี ที่มันโตขึ้นมาได้เป็นประเทศเดียวที่ทำได้ สูงนะครับค่อนข้างที่จะเกินเกินจากการวิเคราะห์มาแล้วก็ประจวบกับวงจรลูปไปอีกว่ามันมีคนอย่างอีลอน มัสก์ช่วย นะครับแล้วก็ล้นลูปไปอีกว่าโอ้โหมันประเทศเขารวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็ทั้งรัฐบาลเขาค่อนข้างที่จะโอเคไม่มีปัญหานะครับถ้าท่านสีว่าไงก็ว่างั้นนะครับก็ทิศทางน่าจะดีนะครับแล้วก็ ประจวบแตกแยกย่อยไปกับหุ้นอาลีบาบาหุ้นเทนเซ็นหุ้นอะไรที่ที่ไม่โดน delist นะครับ อะไรที่เป็นหุ้นจีนที่ยังอยู่ในตลาด อเมริกาที่พวกเรายังจับต้องได้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับอาลีบาบาตอนนี้เขาบอกว่า under value ก็คือ ก็คือแบบอยู่ในราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะครับอาลีบาบานี่นิดนึงครับขอแทรกว่า ใครถ้ามือใหม่ยังไม่ได้ ศึกษาเกี่ยวกับลึกซึ้งเกี่ยวกับหุ้นอาลีบาบานะครับจะคิดว่าหุ้นอาลีบาบานี่มันคือ e-commerce นะครับเป็นหมวดพวก Amazon พวก eBay อะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับไม่ได้ได้ลงลึกจริงๆผมจะบอกว่าอาลีบาบานี่ไม่ธรรมดานะ คือเขาไม่ได้ทำแค่ e-commerce แค่นั้นนะเขาโตมาจากตรงนั้นตอนนี้เขาทำเป็นพวกโลจิสติกทำเป็นรถก็ทำไปแล้วนะครับแล้วบอกว่าจะ supply ให้ให้เทสลาด้วยเนี่ยมันเขาไปรถไฟฟ้าไปเลยนะประมาณอย่างนี้แล้วฮะรถไฟฟ้านี่โอ้โหมันเป็นธุรกิจที่อนาคตจริงๆตอนนี้ใครก็โดดลงมีเทสลานะครับอาลีบาบามี Apple นะครับ น่าน่าจับตามากนะครับแล้วก็ใครที่ เอ่อมีหุ้นเติบโตอยู่นะครับพวก growth stock เนี่ย สามตัวนี้นี่ยังไงต้องต้องน่าจะต้องมีในพอร์ตแต่ไออาลีบาบาเนี่ยกับ Apple ที่มัน make sense นะครับเขาโตกันมาเขาทำกันมาดีแต่ Tesla นี่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าแนวแบบผันผวนเป็นเทรนด์เหมือนเป็นแฟชั่นนะฮะ คือแบบ เรียกได้เลยว่าเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็เป็นการที่แบบเก็งกำไรนะครับแต่ว่า ก็ตอนนี้ พี อี มันไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้วฮะ พี อี ความคุ้มค่ามันไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่อย่างที่บอกครับ ถ้าคุณลงที่ประมาณเนี่ย ลงที่ประมาณ เจ็ดร้อย ใช่ไหมตอนนี้ แปดร้อย ก็คือกำไรแล้ว มันก็ เนี่ยถ้าถ้าเล่นแบบว่าเป็นเป็นเทรดหรือเป็นอะไรก็ พี อี ก็ไม่ต้องใส่ใจมากมายเท่าไหร่ แต่ก็จะสื่อเนี่ยครับทุนจีนนี่คือยัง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 ไปได้นะครับ ถ้าไม่โดน delist นะฮะ มีข่าวว่าเสี่ยวมี่ delist ก็เอ่อมีข่าวเสี่ยวมี่จะแบนใช่ไหมครับ อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าอาลีบาบาเทนเซ็นแล้วก็อีกอย่างนึงจำไม่ได้ เซมิคอนดักเตอร์อะไรสักอย่าง นะครับ ก็ไม่โดนนะครับมันก็ยังอยู่ไปได้นะครับอาลีบาบานี่ เขาไปไปไปเยอะนะครับ แล้วก็ยอดโตตลอดนะครับ ยอดโตตลอด ทำทำได้ดีมากๆ เหมือน Apple Apple ก็ยอดโตตลอดนะครับ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับมา แจ้งข่าวให้ทราบเกี่ยวกับให้อัปเดตข่าวสารกันนะครับ แล้วก็เราจะได้มีข้อมูลในการที่จะประกอบการตัดสินใจการซื้อหุ้นนะครับ เราจะได้แบบว่ามั่นใจว่าเราจะไปทางไหนคือข่าวสารอย่างที่บอกครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตให้ฟังนะครับผม แล้วก็ชื่นชมกับจีนแล้วก็ความแยบยลของอีลอน มัสก์นะครับ ว่าสองคนนี้เมื่อคนเก่งๆมาเจอกันนี่มันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเจอใหม่โอกาสหน้าครับครับ สวัสดีครับ